สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวออสตูด และวันนี้ก็มาถึง เราต้องเล่น2จออีกแล้วเพราะบิวนั้นหายากเกินไป อะไรกันเนี่ย กว่าจะทำ175ก็เหนื่อยจนแทบขาดใจกันอยู่แล้ว และที่แน่ๆเลย รอบนี้เราจะมา vs ตัวตึงและระดับตัวตึงพอๆกันคือพอกันตรงไหนนะครับ คือเบลแม่งตีแอร์ไม่ได้นะ <laughs> กับโกคูนั้นตีแอร์ได้ แต่ก็ต้องแลกกลับมาว่าเราต้องใส่ orb เพื่อเพิ่มความได้เปรียบให้โกคู และเราถึงจะมากันแอร์กับทางสฟิงซ์ เขาเรียกว่าบิลนะครับ เราก็จะมากันแอร์ทางฝั่งของเทพบิล ก็แลกกับการใส่ orb ให้กับทางโกคูนะครับ ก็เป็นอะไรที่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนิดนึง และที่แน่ๆเลย การใส่ orb ให้กับทางโกคูเนี่ย มันก็ยังไม่ได้เปรียบมากมายขนาดนั้นกับทางการแอร์ของบิลนะฮะ ไม่งั้นในบ้านแตกตั้งแต่แอร์แล้วจริงๆนะครับดวลกันไม่ติดจริงๆ และรอบนี้เห็นหลายคนขอกันเข้ามาเยอะ ก็จัดให้ดิครับ มันแค่แอร์ใช่ไหมล่ะ แล้วแค่ไม่มีแอร์อยู่บนสนามแล้ว แน่นอนว่า2ตัวนี้ใครจะยืนอันดับหนึ่งเหนือเทพกันเลยทีเดียวครับ ตึงจัดและไอ้โกคูมันเดินไปไหนฟะ เข้าผิดรู <laughs> What the fuck ผมเลยทำการที่เลือกด่าน และก็ต้องกลับไปหา เพราะว่าผมต้องสองจอเลยจริงๆนะอ้าวอยู่นี่เหรอโอ้โหรอบนี้ต้องตึงแน่ๆ กับทางสฟิงค์ฟัสซิล <laughs> เรียกใครหน่อยสิ <laughs> กับโกคู ซุปเปอร์บู และก็หมัดไคโอหลายเท่าของเขา ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ กับพระเอกเรื่องนี้ แล้วก็แมวสัตว์เลี้ยงบ้านโกคู ไอเชี่ยมันพระเจ้าไม่ใช่เหรอฟะ What the fuck แมวสัตว์เลี้ยงได้ไง
5 minutes later.
แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่ง แต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอีกใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมีร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server Rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свисты.
และแล้วเราก็ตัดข้ามมาในช่วงที่ผมปั๊มตัวเงินได้อย่างเต็มและเต็มที่แล้ว แล้วมาดูทางฝั่งของโกคูกันนะครับว่ามันจะตึงขนาดไหนการวางแบบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาดูทางฝั่งของเทพบิวในการวางทีละดอกละแสนของเขา แต่ <laughs> damage ถ้าใส่ off ไฟนี่พ่อมึงเรียกเป็นแสนแน่นอนครับผม บอกคนนี้ว่า off ไฟของเทพบิวนั้นตึงจัดๆและที่แน่ๆเลย การโจมตี10วิของเขามันแสนจะเต่าต้อยล่อยดินเกินไป มาเจอกับทางฝั่งของโกคู6วิแน่นอนว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะกันล่ะครับเนี่ยที่ damage ต่างกันประมาณล้านกว่าๆกันนิดหน่อย แล้วก็แลกกลับมาวง LE ที่แขนจะเบิ่มๆและที่สำคัญเลยว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะกันล่ะครับเนี่ย ตึงจัดดูครับบิวแม่งตีแบบตัวอะไรจริงๆมัน10วิจริงเหรอวะถ้ามันรัวจังวะเนี่ยมันดูเหมือนรัวนะครับแต่ว่า วิการโจมตีของมัน10วินะครับท่านผู้ชมอะไรกันเนี่ยผมมองด้วยสายตาสายตูดของผมผมคิดว่ามันไวมาก ผมก็เลยอัพไปเรื่อยๆแบบนี้จนหลายคนอ้าปากค้างแน่นอนว่า2ตัวละครตัวนี้ใครจะเป็นฝ่ายแพ้และใครจะเป็นฝ่ายชนะกันล่ะครับเนี่ยโอ้พระเจ้า ตึงจะจัดน่าจะตึงกว่าทางฝั่งของซามัสด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ซามัสนั่นมันปิ่วมากระยะ70เนี่ยนะ what the fuck ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของโกคูเนี่ยน่าจะละลาย ลิ้นพันน่าจะระยะเป็น150บวกบวก160แล้วจริงๆดูนะครับตอนนี้ผมอัพแบบเปลี่ยน Animation Effect เว้ยก็คือมันก็พ่นมาปิ้วปิ้วปิ้วอยู่ดีนะฮะคือมอนแม่งยังไม่ได้เดินมาสักก้าวนะครับคือแบบ เฮ้ยมันก็ไวนะเอาจริงๆมันก็ถือว่าไวนะครับในการโจมตีและมาดูทางฝั่งของโกคูครับในการปล่อยพลังขึ้นเตาที่แสนรุนแรงพร้อมกับบาดไคโอกับวง LE ที่โคตรจะจิ๋วแต่ระยะโคตรไกล บอกคำเดียวว่าเอาเรื่องมันก็วง LE เหมือนกันดีกว่าทั้งคู่เนี่ยและใครจะคืออันดับหนึ่งกันล่ะครับ ผมต้องไปตีอันดับหนึ่งตัวตีพื้น อย่างตอนนี้คือตัวอะไรโอบิตูดเหรอเชี่ยมันจะล้มโอบิตูดได้ปะวะเทพบิวอะ เชี่ยพูดคิดไม่ถึงเลยนะครับว่า <laughs> จะล้มโอบิตูดได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่น่าได้นะจริงๆนะครับ เทพบิวค่าลงประมาณถูกกว่าโกคูเยอะเลยนะฮะโกคูนี่2.4 ล้านนะครับแต่เทพบิวนั้น1.7 ล้านนะครับถูกมากนะครับถูกปะวะมันก็ถือว่าถูกมากนะครับ แล้วก็วง LE ของเขามันเป็นอะไรที่แสนจะจิ๋วจี้จริงๆเล็กมากนะฮะ คือเล็กอะคือเล็กจริงๆเล็กเท่าไข่แมวเลยดูดิโอ้โห <laughs> นี่มันไข่แมวกันแล้ววะเนี่ยเมื่อผมอัปเกรดแบบเบิ่มๆเราก็ต้องมารู้กันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะและใครจะเป็นฝ่ายแพ้กันล่ะครับเนี่ย ดูว่าวง LE แทบไข่กับวง LE โคตรมโหฬารนะ โอ้โหเอาละครับจังหวะนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะกันล่ะครับเนี่ยนี่ผสมบัติไคโอครับแล้วก็ฉีดเข้าบนหน้าอย่างต่อเนื่อง แบบหอมกุยจากพลังขี้เต่ากันเลยทีเดียว หอมฉุยให้ตายเถอะจน monster นั้นแทบจะไม่หลุดผ่านหน้าบ้านมาเลยเพราะทนความกินอันหอมสดชื่นไม่ไหว อุ้ยชาร์จแล้วตูมโอ้โห damage 470,000ครับท่านผู้ชม และระยะ120กับ วิการโจมตีแค่10วินาทีโอ้ my god ทำไมมันนานขนาดนี้ครับเทพบิวในการปากระสุนระเบิดดวงดาวที่แสนอลังการของเขาแต่ระเบิดเท่าเม็ดขี้แมงวันน่ะ ปิ้ว แล้วก็แปะดูครับกระจายคือไม่อลังการอะไรเลยแปะโอ้โห ขี้ดินระเบิด <laughs> เหมือนเอามาขุดขี้ดินเล่นอย่างนั้นเหรอเทพบิว ผมรู้สึกประหลองป้องเกินไปแต่ทางฝั่งของโกคูก็ปล่อยลำแสงลงจากพื้นเบ้าหน้าสู่เบ้าพื้นสู่อากาศสู่เบ้าพื้นก็ รู้สึกว่า Animation Effect ก็ธรรมดาเหมือนกันทั้งคู่เลยครับไม่ตึงเลยอ่ะให้ตายเถอะ อะไรอ่ะไม่ตึงเลยแปะแอะแอะ คืออะไรเป็นแบบอะไรที่มันจิ๋วจี๊ดแล้วก็จิ๋วๆมากนะครับ เอ้ย ผมขออนุญาตตัด wave เข้าไปที่ wave ที่แบบวางได้หลายๆตัวแล้วดีกว่าอย่างนั้นแบบไม่ตึงอ่ะจริงๆนะ งั้นเราต้องรอตรงนี้เป็นชั่วโมงแน่ๆเลยมันเป็นอะไรที่ยาวนานเกินไป
5 minutes later.
และแล้วเราก็ตัดเข้ามาใน wave แบบเทียบพลังโจมตีให้แบบซึ่งๆหน้า ด้วย damage 4,700,000และ damage 3 ล้าน oh my god 3 ล้านต้นๆเนี่ย3,070,000นะครับก็คือต่างกันประมาณ1,700,000กันเลยทีเดียวครับและวิการโจมตีที่ต่างกัน6วิกับ10วินาทีเอาละครับตอนตัวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับท่านผู้ชม ผมเลยทำการที่จะวางโกคูให้ตันหลายตัวฮะแต่ไม่น่าตันทันเทพบิว เทพบิวเนี่ยจะตันหมดทุกตัวอย่างรวดเร็วและว่องไวแล้ว มันเป็นอะไรที่ OP เกินไปแล้ว ตุ้มในการกระจายแบบกระสุนนะครับระเบิดดวงดาวลงมาบนพื้นแล้วก็ระเบิดเป็นเม็ดผงนะครับดัง ดีที่แผลร้อนในแล้วเนี่ยให้ตายเถอะเป็นการเสียงดังฟังชัดกว่านี้แน่นอน บอกเขาด้วยว่าเบิ่มมากอย่าลืมไปร้อนในกันนะครับ อะไรกันล่ะครับเนี่ยนี่ครับสองตัวนี้ฮะวัด damage กันแบบซึ่งหน้าฮะถ้าไม่เห็นก็ซูมกันดูได้นะครับที่ระยะที่ต่างกันมากและก็วง LE ที่ มันก็ต่างกันนิดหน่อยนะแบบมันก็ไม่ใครใหญ่มากนะคือระเบิดดวงดาวบุ้มเบิ่มของเขาเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะ แบบวง LE ที่แบบอลังการเว้ยแบบใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ระเบิดทีแบบโป้มอลังการแบบ ลำแสงแบบจีเลนระเบิดดวงดาวอะไรเงี้ย จีเลนไม่ยังเบิ่มกว่านะเอาจริง จีเลนนี่คือแบบยอมรับเลยนะครับว่า Animation Effect ของเขา มันแสนจะเบิ่มๆคือลือจนผมได้อ้าปากค้างจริงๆอ่ะ คือมันใหญ่มาก มันใหญ่แบบใหญ่โคตรๆเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมจนผมต้องแบบทำเสียงแบบเสียง2และเสียง3หมดแล้ว เพราะว่ามันใหญ่และมันเบิ่มเกินไป ผมเลยอัพบิวให้ตันตัวสุดท้ายบอกคำเดียวว่าตอนเนี้ย บิวอ่ะคือพระเจ้าแล้วคือมันตันแล้วนะครับคืออัพตันหมดแล้วตอนเนี้ยผมก็เลยทำการที่จะขึ้นมามุมสูงแบบนี้เพื่อการมองอาณาเขตได้ทั่วถึงที่สุดแต่นึกว่าขึ้นลำบากจังปะทองจอนี่มันไม่รู้จะมองจอไหนจริงๆอะ <laughs> คือแม่งตึงอะเอาจริงนะ คือผมไม่รู้เว้ยไอ้เชี่ยกูจะมองจอไหนดีนะครับคือจอไหนก็ได้นะครับจอไหนแบบลูกรักใครก็มองจอนั้นแหละและนี่คือ double โกคูบูที่เรียงกันหน้ากระดานเรียงเปลี่ยนแบบนี้ ตันแล้วแต่ไม่ตัน2ตัว <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8ยังไม่ตันอีก2ตัวครับท่านผู้ชมรออีกนิดนึงครับโกคูบูจะพังงาดแล้วใน wave ที่57ผ่านไปแบบรวดเร็วจนผมนั้นอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวครับแต่ใน wave นี้ผมต้องขออภัยที่จะต้องตัดข้ามจริงๆเพราะว่าไม่อย่างนั้นคลิปนี้จะยาวถึง1ชั่วโมงกันเลยก็ว่าได้ครับป๊าด
2 hours later.
และแล้วก็ตัดมาในช่วง wave 62 ตอนนี้ทั้ง2ตัวละครที่จะปิด Animation Effect ทั้งฝั่งซ้ายมือให้เห็นกันแบบเบิ่มๆเลยว่าใครจะหลุดก่อนและใครจะหลุดที่หลังกันครับ เอาละฮะดู damage 3ล้านกับ damage 4ล้าน7และวิการโจมตี10กับวิการโจมตี6ใครจะอยู่ใครจะไปครับท่านผู้ชม วัดกันแบบซึ่งหน้าไปเลยแบบนี้ อะไรที่มันจะเบิ่มขนาดนี้กันล่ะเนี่ยเทพบิล แต่บิลนี่ damage แรงกว่าไปเป็น1.7 ล้านนะครับแต่ว่าโอ้ แต่แรกกับวิการโจมตีนะฮะก็เอาเรื่องอยู่ผมเลยทำการที่อัพโกคูให้มันตันทั้งหมดแต่ว่าผมอาจจะไม่ตันทั้งหมดก็ได้ครับ เพราะว่าอะไรเหรอเหลือตัวสุดท้ายแล้ว ที่ผมกำลังอัพอยู่ตอนนี้คือตัวสุดท้ายของโกคูแล้วครับที่กำลังจะอัพตัน บอกความนี้ว่าโอกาสชนะเริ่มมาแล้วเมื่อโกคูตันทั้งหมด8ตัวกับเทพบิวตันทั้งหมด8ตัวได้ฟัดกันอย่างซึ่งหน้า ตัวนี้อะไรมันจะตึงขนาดนี้กันล่ะครับเนี่ยใน wave ที่63ผ่านไปแบบรวดเร็วจนผมนั้นขนตูดลุกขนตูดชอนจนเร็วขนตูดแบบพอง <laughs> ขนตูดแบบลุกชันอะไรก็ได้ขนตูดผมลุกชันเลยครับแบบตึงเกินไปไหมหรือตึงเกินปุยปุย แน่ใน wave ที่64ที่กำลังตัดเข้า wave 65แบบโคตรตึงก็ยังไม่มีตัวละครหน้าไหนที่หลุดหน้าบ้านกระเบื้องมาอย่างได้ง่ายได้เลยหลุดไม่ได้นะครับตึงเกิน <laughs> จะตึงเกินปุยมุ้ยทั้งสองตัวตอนนี้ครับทางฝั่งของ พี่ซิ่วของเราฮะก็กำลังระเบิดดวงดาวของเขาเล่นเป็นประจักษ์สายตา ในการกระเด็นขี้ดินเข้าสู่ว่าหน้าศัตรูแล้วก็ศัตรูจนตาบอดแล้วก็ <laughs> ตุยครับผม <laughs> ตุยแน่ๆดูครับโอ้โหในการระเบิดดวงดาวแปะแล้วก็ป๊อปแปะของเขาครับเฉดเอาเรื่องจะจัดนะครับท่านผู้ชมผมบอกตัวนี้เลยว่าเอาเรื่องเหลืองเรื่องเหลืองจริงๆครับนะครับในการโป้มแล้วก็ โอ้โหฝั่งนี้ก็เอาเรื่องครับ แล้วก็เริ่มหลุดมาแล้วทั้งสองฝั่งเลยกันเข้าช่องแคบช่องที่3และช่องที่4ในเวลาอะไรเลี่ยกัน ผมบอกตรงนี้เลยว่าตึงจัด จะต้องพิมพ์คำว่าตึงจัดเข้าไปแบบนี้เพราะว่ามันตึงจัดจริงๆครับโอ้โหบอกคำนี้ว่าตึงจัด เอาละครับผมรอบนี้ฮะในเว็บที่ 66 ครับ เอาแล้วทางฝั่งของเทพบิวครับเริ่มมีหวั่นไหวและเริ่มมีหลุดมาเล็กน้อยครับด้วย damage 47,000ของเขา เอาวัดกันแบบซึ่งๆหน้าฮะแล้วก็โกคูตัวท้ายของผมยังไม่ตันเลยบ้าไปแล้ว โอ้โหดูนะครับต้องผมระเบิดดวงดาวครับและฝั่งนี้ว่ายังไงฮะ ฝั่งนี้ก็กันได้อยู่แล้วก็อยู่บัดอยู่ครับจังหวะนี้ผมบ้าไปแล้วครับในการฉีดเบ้าหน้าของเขาลำแสงพลังคลื่นเต่าอันแสน OP และอลังการสุดๆของเขาครับ เนี่ยฉีดไปเลยครับเปรตแล้วก็ฉีดไปเปรตโอ้ นึกว่าเสียงตดเลยใช่ไหมดูครับมาแล้วมาแล้วใครจะหลุดใครจะไปครับจังหวะนี้เฮ้ยเทพบิวก็หลุดมาเหมือนกันครับดูทางฝั่งของซ้ายมือฮะซ้ายมือว่ายังไงครับเทพบิวหลุดช่องแคบมาแล้วเทพบิวหลุดมาแล้วเทพบิวว่ายังไงครับโกคูเข้าก่อนโอ้ my god โกคูเข้าก่อนนะครับผมโอ้มานะ ฝั่งเทพบิวยังไม่เข้าอีกเหรอ เฮ้ยฝั่งเทพบิวกำลังเข้าครับ แต่โกคูก็เข้าไปก่อนนะฮะโอ้ไม่นะแล้วก็ตายอยู่ตายอยู่ป้อมโอ้โหสรุปแล้วเทพบิวก็ชนะเหมือนเดิมใช่ไหม เฮ้ยผมมองถูกปะวะ ที่ผมตาเหล่ไปมองฝั่งนู้นก่อนแล้วฝั่งนี้ไม่ได้มองนี่ งานงอกนะเว้ย แต่ผมคิดว่าโกคูนั่นก็เข้าก่อนเหมือนเดิมครับ จะบอกตรงนี้เลยว่าตึงจัดอะครับน้องๆ